เราดูคำถามก่อนแต่เวลาที่เจอคำถามโจทย์ยาวๆนะเราดูคำถามก่อนก็ได้แล้วก็ลองเดาว่าเอ๊ะมันจะถามประมาณไหนนะมันจะเป็นเรื่องประมาณไหนนะเนาะคำถามอ่ะเขาบอกว่า which of the following pairs of characters could be played by the same person in this year's production นะครับว่าคู่ไหนในตัวเลือกนี้ครับสามารถที่จะแสดงด้วยคนเดียวกันได้เนาะก็ ตอนแรกก็อ่านแปลว่าเล่นด้วยคนเดียวกันอะไรอะไรคือเล่นด้วยคนเดียวกันนะ แล้วลองไปอ่านโจทย์ดูนิดนึงก็จะเข้าใจว่าอ๋อเป็นเรื่องของการแสดง นะครับมันเป็นเรื่องของการแสดงที่มีตัวละครอยู่แปดตัวนะครับแล้วเขาก็ให้ข้อมูลว่า Gracia, Sarah and Rose are characters who must be played by female นะครับสามคนนี้ Gracie Gracie Gracia อ่านว่าอะไรอ่ะ Gracie Sarah แล้วก็ Rose เนี่ยครับต้องแสดงด้วยผู้หญิงนะครับแล้วก็ Teddy Graham กับ Clown ต้องแสดงด้วยผู้ชาย มีการ์ดสองคนด้วยนะครับการ์ดสองคนนี้เป็นผู้ชายหรือผู้หญิงแสดงก็ได้นะครับแล้วก็แต่ละ นักแสดงนะครับสามารถเล่นได้มากกว่าหนึ่งตัวละครแต่ว่าตัวละครแต่ละตัวเนี่ยต้องแสดงโดยนักแสดงคนเดียวกัน เนาะ อันนี้มันจะงงๆนิดนึงไม่เป็นไรเนาะ แล้วก็เขาบอกอีกว่าคนที่แสดงใน คนที่แสดงเป็นกราซี่ครับไม่สามารถแสดงเป็นตัวละครตัวอื่นได้ นะครับแล้วก็ตารางเนี้ยก็แสดง ราย รายชื่อของตัวละครที่ปรากฏในแต่ละฉากก็จะมีซีนหนึ่งถึงสี่สิบสามมีสิบสามฉากแต่ละฉากจะมีตัวละครที่โผล่มาในฉากนี้แตกต่างกันไปเนาะ แล้วก็นั่นแหละกลับมาสู่คำถามว่าอ๋อแล้วก็อีกอีกข้อนึงอย่าลืมตรงนี้อย่าลืมตรงนี้ เราลืมละ สารภาพว่าตอนทำเราลืมแล้วก็แบบทำไมไม่ได้วะอ่ะตรงนี้นะครับมันออกมาชิ้นหนึ่งเนี่ยเขาบอกว่าคนที่แสดงเป็นโรสแสดงเป็นกาดหนึ่งด้วย นะครับ เราก็ย้อนกลับมาถึงคำถามว่าคู่ไหนที่แสดงด้วยคนเดียวกันได้ ทำยังไงกันครับ ข้อนี้ ถ้าอ่านจนจบแล้วนะแล้วนึกไม่ออกว่าทำยังไงวะ ข้าม ข้ามเดาแล้วข้ามไปเลย นะครับแต่ถ้านึกออกก็ลองทำดู ข้อนี้ใช้การตัดช้อยได้ ตัดช้อยแล้วเหลือแค่ไหนก็เดาจากในนั้นนะครับถ้าไม่เหลือเลยถ้าถ้าเหลือตัวสุดท้ายก็ดีมาก ตัด choice ครับตัด choice อัน choice ที่ตัดง่ายสุดเนี่ยคือตรงนี้เขาบอกว่าคนที่แสดงเป็นกราซี่ครับไม่สามารถแสดงเป็นตัวละครอื่นได้ดังนั้นข้อที่ผิดแน่ๆคือข้อ A นะครับกราซี่กับซาร่าเป็นคนเดียวกันไม่ได้กราซี่ต้องกราซี่คนเดียว นะครับ จากนั้น อันที่ตัดง่ายเป็นลำดับที่สอง คือตรงนี้ที่บอกว่าสามตัวนี้ต้องเป็นผู้หญิงเล่นแล้วอีกสามตัวนี้ต้องเป็นผู้ชายเล่นดังนั้น มันจะเล่นควบทั้งผู้หญิงผู้ชายไม่ได้ตัด choice ข้อ E ออกไปซาร่ากับแกรมครับเป็นคนเดียวกันไม่ได้เพราะว่าซาร่าต้องแสดงโดย female แล้วก็แกรมต้องแสดงโดย male นะครับมันเป็นคนเดียวกันไม่ได้คุณเลือกเพศสักเพศหนึ่ง นะครับ อืมเขาจะเหลือสี่ choice ใช่ไหม ถ้าไปต่อไม่ได้ก็เดาจากในสี่ choice นี้ โอกาสก็หนึ่งในสี่ นะครับ แต่ถ้ายังไปต่อได้ให้ดูนี่ ในแต่ละฉากครับ มันจะมีตัวละครที่โผล่มาพร้อมๆกัน ดังนั้น คนที่โผล่ออกมาในฉากเดียวกันนะครับ มันไม่สามารถใช้คนเดียวกันแสดงได้หนึ่งหันไปทางซ้ายคนหนึ่งหันไปทางขวาไม่ได้ นะครับ ดังนั้นในฉากหนึ่งครับ มีเท็ดดี้กับการ์ดหนึ่งที่โผล่มาพร้อมกัน ข้อ B boy ก็เป็นไปไม่ได้ ถูกไหม มันต้องเป็นคนละคนเพราะมันโผล่ในฉากเดียวกัน เพราะเขาโผล่มาในฉากเดียวกัน มันต้องเป็นคนละคน นะครับ มีอีกไหม ไม่มีแล้วครับ ไม่มีแล้วก็เหลือเหลือ C D กับ F ถ้าหยุดตรงนี้แล้วเดาก็หนึ่งในสาม แต่ถ้าไปต่อ ก็อาศัยข้อมูลชิ้นสุดท้ายที่เขาบอกว่า Rose นะครับ ก็แสดงเป็นการ์ดหนึ่งด้วย นะครับ ถ้า Rose แสดงเป็นการ์ดหนึ่งด้วย เราก็เช็คตรงที่มีการ์ดหนึ่งกับมี Rose ครับ อย่างข้อ C อะครับ เขาบอกว่าซาร่ากับการ์ดหนึ่งเป็นคนเดียวกันได้ไหม แต่การ์ดหนึ่งกับโรสเนี่ยเป็นนักแสดงคนเดียวกัน ดังนั้นสามคนเนี้ย เป็นคนเดียวกันได้หรือเปล่า ทันไหม ซาร่ากับถ้าซาร่ากับการ์ดหนึ่งแสดงด้วยนักแสดงคนเดียวกันได้ แล้วโรสเล่นเป็นการ์ดหนึ่งด้วย แปลว่าโรสซาร่ากับการ์ดหนึ่งใช้นักแสดงคนเดียวได้ ถ้าใช้นักแสดงคนเดียวได้เงื่อนไขหนึ่งก็คือสามคนนี้ต้องไม่มีคู่ไหนที่โผล่มาในฉากเดียวกัน เนาะแต่ว่า ฉากที่สิบเนี่ยมีเท็ดดี้มีโรสกับซาร่า ซึ่งโรสกับซาร่าโผล่มาในฉากเดียวกันนะนั้นโรสกับซาร่าเนี่ยเป็นคนเดียวกัน ไม่ได้ นะครับไม่ได้ ก็ตัดข้อ C ทิ้ง เหลือ D dog กับ F นะครับก็โฟกัสคนตรงที่มีโรสนะครับว่าโรสกับกาดสองเนี่ยเป็นคนเดียวกันได้ไหม ถ้าโรสกับกาดสองเป็นคนเดียวกัน ก็แปลว่าโรสกาดหนึ่งกับกาดสองแสดงเป็นคนแสดงด้วยคนคนเดียวกัน แล้วเราจะเห็นว่าในฉากที่หนึ่งนะครับ มีกาดหนึ่งกับกาดสองโผล่มาพร้อมกันดังนั้น ข้อ F ก็เป็นไปไม่ได้ เนาะ ก็เหลือข้อสุดท้ายคือข้อ D dog นะครับแรมกับคาวเป็นคนเดียวกันได้ นะครับเพราะไม่มีเงื่อนไขไม่มีอะไรจะแย้งแล้วอะหมดแล้ว หมดแล้วนะครับดังนั้นข้อนี้ตอบข้อ D โอเคไหม